ทุกคนชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรแล้วผู้ชายจะเซิร์ฟคุณ ถ้าผู้ชายคนนี้ให้คุณไม่ได้ผู้ชายคนอื่นก็ให้คุณได้ เราต้องชัดเจนค่ะที่รักอย่ามานั่งอมขี้ฟันอยู่ว่าโอ๊ย คุณอยากได้อะไรแล้ว ไม่แน่ใจอะค่ะ แบบโอ๊ยผู้ชายจะดูแลฉันได้หรือเปล่า ผู้ชายจะเปย์ฉันได้หรือเปล่า ถ้าฉันอยากได้นู่นอยากได้นี่ คุณไม่ต้องคิดแทนเขา คุณมีหน้าที่เสนอผู้ชายจะสนองหรือไม่สนอง ก็แล้วแต่เขา ถ้าผู้ชายไม่สนองเราก็ไม่ต้องสนองกลับ ยื่นหมูยื่นแมวค่ะที่รัก ไม่มีคำว่าอะไร ไม่มีคำว่าเอาไปทดลองใช้ก่อนค่ะโนค่ะ ของซื้อของขายค่ะที่รัก ไม่ยื่นหมูก็ไม่ได้แมวค่ะที่รัก เออ ไม่มีการมานั่งทดลองนะคะ เออ ไม่มีค่ะ นะคะ บางคนแม่หนูโดนผู้ชายหลอกฟันแล้วทิ้งค่ะ แม่หนูแบบรับไม่ได้ โน ฉันไม่เคยผู้ชายฟันก่อนได้ของค่ะ ฉันไม่เคยโดนผู้ชายหลอกนะคะ แต่ถ้าเจอผู้ชายที่บอก คุณต้องการอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เข้าใจละ โอเคค่ะ ฉันกลับบ้านก่อนนะ คุณให้ฉันไม่ได้ คนอื่นก็ให้ฉันได้ค่ะ กลับ ฉันก็ลูกพญานาหมื่น กูจะมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม จุดจุดนี้ไม่ใช่จุดของกูค่ะ ไถเสลี่ยงกลับบ้านค่ะ จบ ฉันก็ลูกพญานาหมื่น ออกมา อยู่ทำไมอ่ะ ไม่อยู่ให้ผู้ชายว่าเราไร้ค่าหรอกค่ะ ฉันไม่อยู่ ดังนั้นผู้ชายต้องบำเรอเรา ให้เราพึงพอใจ ให้เรารู้สึกว่า แบบพร้อมที่จะถวายตัวนะคะ ถ้าไม่ไม่บำเรอเราได้อย่างคุ้มค่าก็โนค่ะ เสียเวลา
Lady May มีคลาสในคลาสอยู่เฉยๆ ผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม ราคาคอร์สเต็มคือ สองหมื่นเก้าพัน เมย์จะให้คลาส สี่สิบ เทคนิคเปลี่ยนผู้ชายขี้เหนียวให้กลายเป็นสายเปย์ หกพันเก้าร้อย สองร้อย คำพูดจิตวิทยาเป็นอีบุ๊ก สามพันเก้าร้อย ไฟล์ ยี่สิบ คำพูดมัดใจให้เขาคลั่งรักด้วยเงินของเขา และในคลาสเฉยๆผู้ชายก็เปย์มีอีบุ๊กด้วย แถม Mindset ผู้หญิงที่ดึงดูดมหาเศรษฐี คลาสนี้ราคาเต็ม สองหมื่นเก้าพัน Lady May ให้จำกัดเฉพาะคนที่ลง ซี เอฟ วันนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ทักมาที่ ไลน์ แอท Queen Lady May ได้เลยนะคะ
ผู้หญิงเลอค่าหาราณี Queen Queen Queen.